คิดดู
Isn't it lovely? All alone, heart.
โอเคนี่ครับผมส่วนวิธีการยิงหัวของปืน เอ็ม ห้าร้อย นะครับผมก็ง่ายๆนะครับก่อนอื่นเลยนะครับให้คนดูนะครับผมต้องวางเป้าให้เป็นก่อนนะอ่าก็ให้คนดูนะครับผมทำการนะครับวางเป้าไว้ข้างๆตัวศัตรูนะครับจากนั้นก็กดลากยิงไปเลยนะครับผมกดลากเป็นตัว J หรือว่าแนวตะแคงขึ้นไปก็ได้นะครับผมแบบเฉียงๆนะครับผมเฉียงไปทางขวานั่นเองนะครับผมมันก็จะเข้าหัวแน่นอนนะครับผมนะก็เมื่อกี้ก็ระยะไกลนะครับมาเดี๋ยวเรามาดูระยะกลางๆถึงระยะไกลมากนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นระยะกลางถึงระยะไกลนั่นนะครับผมก็ง่ายๆนะครับผมวางเป้าไว้ข้างตัวจากนั้นก็ลากขึ้นเบาๆนะครับผมอ่ามันก็จะต่างจากวิธีที่แบบใกล้ๆเมื่อเมื่อกี้นะครับเพียงแค่แบบถ้าเราอยู่ไกลก็ลากขึ้นเบาๆพอนะครับผมถ้าเราอยู่ใกล้ๆแบบเมื่อกี้ก็ให้ทำการนะครับผมลากขึ้นสูงๆนิดนึงนะครับผมก็คือกดปุ่มยิงสูงๆนั่นเองนะครับผมก็เลยว่ากดปุ่มยิงแบบให้มันเลื่อนแบบสุดๆอ่ะเออนะครับผมถ้าเป็นถ้าเป็นระยะไกลแบบนี้นะครับก็วางเป้าวางเป้าไว้ข้างตัวเหมือนเดิมนะครับจากนั้นก็กดยิงไปเลยนะครับผมเป็นตัว J หรือรูปตะแคงก็ได้นะครับผมนะสำหรับวิธีการยิงแบบตัว J หรือวิธีการยิงแบบตะแคงนะครับผมก็มีคลิปสอนในช่องแล้วนะครับผมสามารถไปหาดูได้นะครับ
Pain goes by when you just don't think about, when you just don't think about it.